มานึ่มานึ่งคนเนี่มานึ่คนมานึ่น้องน้ออ่าสองเน้เลยอยู่ในสกน้องนัามาน่อมมาสองเกานาน่อมมาน่นู่นมาน่นู่น ทำมนี่ทำมนีนะทำไมนีสวัสดีทำไมนีสุกตอนทำไมนี่อะไรทำไมนี่นะทำามนี่ทำไมนี่ทำมนี่ทำมนี่ป้าป้าทำมนีป้า มีสบาดีสบาดีจะเองล้วจะเนัเองแล้วามอสบายดีนี่น้องนี่แม่บังนี่เอคนบังนี่เคยมี่เ่าบังไม่ใค่มีเลเขาเอินเที่ยงบ่าผักผักต้นใหม่แ่านี่น่าเนากฝากอ่นี่แหละเขาเอิ่อาาฝาก ทักได้พี่นองเอามาแต่ดงเน่ยมาติดมามัติดไว้ราคาได้ห่แต่เมื่อก่อนนี้เป็นราคาดีได้นี่นะดวนี้ก็เออเวียดนามเนาะมักสื่อนี่แนมไม่หยบมหนอะบัหน่อยนี่ตาฟาเพิ่นเยม 嗯，不错他嗯。啊